วัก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 เอาคือบ่ยัดดากขามันบ่แม่นขาคนแม่นคือบ่ยัดดาก
โอ้ย
โอ้ยมา
อิหยังอะเฒ่าคืองมแต่เฒ่าเอ้ยโอ้ยสลายเนาะ ว้าว เอาเฮิบ จะเชียบวิ่ง โอ้ยเกินไปพุ่นนะ
อยู่เพื่อน
เว้าเลี้ยงเหล่ามันบ่ยากปานไหนเด้เรา
ไปยังล่ะ
เมาไปเลย
ห้ามไปโอเคอย่าหาอีกจักเดียว
คือบอก เปิดออกมาไก่บินเพิ่มๆนี่กูพอท่าเลย
เฮ้ยยังไม่หยุด
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
มื้อนี้มาอยู่กับรายการนะครับคำบักโอ้ กับไก่อบฟางนะครับผม
ขอให้จวดแล้วกันครับ
ไปเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอ้ยมา
ข้าจะสวัสดีเลยจนพริกไทยเฮีย อันนี้ซื้อยังครับนี่
คำโอครับบอลคำโอครับผมมือนี้มากครับ
บอลครับโอ้ครับ
อันนี้ผมกาซื้อน้องแบงค์ ยูทธชัยเด้อที่โซดานะครับ
ต่อมาครับ
สวัสดีครับแม่วัดครับผม
แม่วัดครับแม่วัดแม่วัด เอานี่ไก่ครับไก่
มือนี้เขาเด็กไกครับบอลูผู้ใดปล่อยออกมาครับผม
220ครับมือนี่ค่าเฮ็ดคลิปไม่ได้ค่าโฆษณาขึ้นเด้อ
ไปตัว 10 บาทก็ตัว
ไปต่อ อ้าวครับนี่ตำตะไคร้เนาะ
ไม่ค่อยถนัดนะลูกพี่ตำตะไคร้
ต้องตำยังฮะ
ตำแก้ว
กะสิมุ่งโพด
ขออนุญาตเรียกยองกัน
ใบมะกรูดครับบัดนี้
แอนใบมะกรูด
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
อ้าวครับซอสหอยซอสหอย
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป
ใส่ลงไป มัดมือนะครับ หลัดลมคอม
ยัดดากครับยัดดาก
นั่นสิแบบ
ออกออกออก
วัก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 
โอ้ย
อ้าวครับบาดนี้ เป็นหยังวะบาดนี้วะ
บังผัว
บังโพบังโพกับแม่บาดนี้ นี่ครับกำลังเตรียม
เตรียมอุปกรณ์ครับผม
ตอนการเตรียมครับ ยังเยกบาดนี้ฮะ
โอ้ยพอดีนะมา
เอ๊บ
พอดีตัว หอยเลือด
กำลังทำกันนะครับไหมข้อแล้วครับเดี๋ยวนี้เอาคือบอกยัดดากขามัน
เดี๋ยวใบนั้นมันเหี่ยว
โมเมนขาคนไหมคือบอกยัดดาก
ไก่
บาดนี้งุ่มงุ่ม
ได้เวลาทำกัน
เสี้ยนเดี๋ยวนี้เสี้ยนบอลงุ่มมานะครับ ทำการงุ่มแล้ว
เนี่ย แม่วัด
แม่วัดครับจัดการครับ
โอบมานี่
แม่วัดกับแม่
แม่วัดตรงแป๊บเดียว
เฮ็ดยังครับนี่
ผมโอ้ยเอาไหมดูเอาไหม
เอาเลยครับเอาเลย
โอ้ความร้อน มันเจียนลงไปข้างเทิงครับผม ข้างเทิงมัน เอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาไหมโอ้ยขาดกว่า
มาละ
คลิปแรกให้มันครับ
ว้าว
อ๋อ เฮ้ย เปียกเลือดเสียควาย
เกินไปหัวหน้า
มึงดู ยอดสิงไหม
ให้ปูไปนี่
เฮ้ยลืมปะ
ให้ปูกัน
ให้ปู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 
ขออย่าด้วย
ขออนุญาตด้วยครับเด้อ
ให้ปูกัน
หมดแดง
เอาอันนี้ที่ไหนปูแล้วครับว่า ดีไม่แห้ง
อยากให้หัวว่าผมได้เงินซื้อไก่มาเสียรักเมียตัวครับผม กระเป๋าแล้วว่านอยู่ข้างๆเอาเลย
แก้ว
ลูกแรก
ผมแห้งมันครับหมอปกคอ
ฮึบ ฮึบฮึบ
ฮึบเหล้า
ฮึบกึบ
เหล้า
ไม่ได้กินง่ายหรอกไม่ได้
เอาเฮึบ โหท่าพี่น้อง
ที่
จะเชียร์เลยเนาะ เสียพระเท่าเอ้ย
ผลไฟเลยมั่งก่อน เอา หัวหน้าขอจะก่อน
ว้าวก็มากกากเลยเนาะไม่นำอ่ะ
โอ้ไม่มีนี่ครับไม่มีครับ
หัวบอกคอ
ไม่มีเดียว จับอันนี้บ่ฮะต่อไป แมววัด
หาเร็วเร็ว จะเฉียบพระเท่านะจะเฉียบนี่
โอ้โอ้
โอ้ยเกินไปพวกนะ
โอ้ ยกะจิหิวเพื่อน กึบกึบ
แก้ว
กูละมัก
เฮ้ยน้ำน้ำน้ำเลย
เออบอก
อ้าวบาดนี้ให้หยังเนาะนี่ ยังไงไม่ยังอันนี้แม่นหยังอ่ะสาวเอ้ย
ไก่อบฟางครับผมไก่อบฟาง
โอ้ยไก่หัวฟางเด้อบาดนี้เอาบาดนี้ไป
แต่ว่าจะอบคนกวนตอนนี้
เอาไปไปไปเท่าไป ไม่ยังครับนี่
ยัง
ยังว่าเศร้าอีก
มาบอกเขาอีก
เอาเฮ็ดหยังครับบาดนี้
จะได้ เผาตัวมาดิ
เผาตัวบาดนี้ดิ
เผาตัวมาดิพร้อมเลยดิพร้อมเลยดิ
ว้าวแล้วเนาะว้าว
มาชมกัน
ว้าว
ว่าไก่ตัวนี้ สิแต่กระดูกคือสิได้ ไม่ได้พี่น้องเด้อ ไป พร้อมไป
เฮ้บอ้าวจากเซียนบอลครับโอ้ครับ บึ้มเลยเวลาบึ้มแล้วป่ะนะ
วันนี้ อยู่ต่อมั้ง เตรียมดับใส่กันนะบาดนี้พี่น้อง
ไฟสิไหม้ทงมาได้อล่ะเอ้ย
ได้แข่งกันกับตัวเองนั่นตัว
เนี่ยเนาะครับนี่เนาะเอา เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ ค่อยบอกค่อยจากกันนะ
รถแกเฟี้ยงครับรถแกเฟี้ยงครับ ได้แล้วน้อง โอเคได้อาบน้ำไหมแน่นอน
อันนี้รอบไหนครับรอบไหนนี่
รอบที่สองครับ
รอบที่สองแล้วป้าดาว รอบตาเด้อ
โอ้กระลักไปเจ้ามานี่แหละ
วะล่ะ
ใครเอาเห็นไหนครับเมื่อกี้
สู้เด้อก่อน
ชูนะ
เศร้าวะล่ะ เมียวัดก่อน
ชูเด้อไอ้หุ่นชูเด้อ
อ้าวจานบอลรอบสองเลยครับบัดนี้ได้รอบสองรอบสอง
สู้เด้อ ไอ้ขอเป็นแรงใจ ให้
วะล่ะ รอบสองครับบัดนี้ วันนี้ในช่วงการถ่า ไก่อบฟาง เฟี้ยงใส่แล้วล่ะมอดแล้ว จะกี่สุกว่าสุกคือกันละพี่น้องก็คือครับ จะกูว่ายัง
อย่าจะเมาก่อนแหล้วเนาะสัวไก่อยู่สุก คนเมาก่อนไก่
ใส่เหล้าขาวไว้ว่าหั่นส่งตึงแน่นี่มาเดฟเฟกว้าว
<laughs> โอ้บรรยากาศดีครับพี่น้องบรรยากาศบ้านนาเฮานะครับพี่น้อง บรรยากาศอีสานบ้านนานะครับ
บรรยากาศ ตรงหน้าพี่น้อง
ดีครับดีแน่พี่น้องเอ้ยยามมีบุญมีงานเนี่ยพี่น้อง
ฝากด้วยครับ EP แรก
สั่งซื้อขึ้นไว้
อยากแนะนำอยู่เด้
ได้ก่อน
อันคะมันแม่นไฟห้องสั่งซื้อขึ้น
คอยว่าเด้อ มันต้องมี เอาให้ไว้เสียมบ่ได้บ่
มารายการคนหนวดพี่มันนี่
ดำว่าเป็นท่านมาดิ ดำว่าเป็นท่าน
เฮา
ท่านผู้ชมครับ
แบบเฮ็ด
อยู่กับ มื้อนี้อยู่กับรายการคนปวดไก่ ขอละ
บรรยากาศดีแห้งพี่น้อง
ออกมาหัวมวนครับ ตามภาษาอีสานบ้านเฮา
คันมีบุญมีงานจะไปเปิดรีสอร์ทมันเปลียงเงิน <laughs> ยังก็
เอานี่ทำการเปิดองค์ครับอย่างนี้ นะครับเนาะเอาบ่าวตาวสวัสดีเนี่ยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุมสุขกันกันแล้วกันครับมื้อนี้มาเบิ่งไก่อบฟางอบไว้ตั้งแต่บ่าย 3หัวก็สิได้เปิดตอนนี้นะเที่ยงออกมารถอยู่นึงก็เมิดแล้วพี่น้อง
เกินไป
สิสุกบ่สุกกระถาเบิ่งบัดนี้อันนี้ผมมาแต่อันโรงเรียนได้นี่ใส่ชุดนักเรียนผมหัวกระถอดเนคไทออก มาเบิ่งไก่อบฟางฟ้าวหลายจานบ่ได้เบิ่ง
เอาเคลียร์
จานแมวสิเปิดสู่เบิ่งครับผม
เดี๋ยวเคลียร์ก่อนครับตอนแรกครับ
เปิดออกมาไก่บินเพื่อๆมีหัวคอท่าเลย
เฝ้ามันไง
ครับขารุ่นไปน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาโบกกันว่าใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
แอน
มึงจับลองได้ดิ
อ้าวเฮ้ย
ขึ้นตรงๆเลย
หนึ่งสองฮึบ
นักดินเอาขึ้นตรง
หนึ่งสองสาม
ทำไก่ยังบ่สุกเด้อครับ บ่สุกบ่สุก
บ่สุกเด้อ
รอบแรกครับผม
ผมอันนี้
โอ้บ่สุกง่ายเด้อนี่เด้อ
รอบแรก
อันนี้มันเป็นไหเนาะครับพี่น้องมันอาจจะสุกยากจังหน่อยถ้าแต่ว่าถ้าเป็นปี๊บผมว่าคันจนฮอดป่านนี้ผมว่าใหม่ละครับ
สองเที่ยง
อันนี้อยากสุกยากจังหน่อยมันเป็นไหดิน
บอกให้กูบอกภาษานี่เหรอ
อ๋อ ผมมัน เมาจักหน่อย
คนที่ไหนคนที่ไหน
คน
ที่ไหน
บ่ทันได้คิด บ่ทัน
เอาสิ
พี่น้อง
เหี่ยวก่อน
เอาเดี๋ยว
ตลก
สิปิดไว้ซะก่อนสิได้อบอีกจักรอบสองรอบพุ่นล่ะจังสิได้กินเอาอันช่วงนี้ก็ ปิดซะเหี่ยว
ชม
ผม เราส้มตอนที่สองครับผม
โอ้อีกเดือน
ไป
โดดแม่มึงไงเดี๋ยว มันใจท่านอิ่มอยู่
บ่ได้ว่าจะบอกว่ามันจะได้เหมือนดิเอาไม่ได้บ่
ท่านได้เหมือนอยู่นี่อาจารย์
เอาบ่โอ้ยเขี่ยก็ได้มาดู
<laughs> ใจเย็น อันนี้รอบได้ครับนี่
รอบสอง
รอบสองครับรอบสอง
รอบสามครับ
รอบสามแล้ว
แม่นบ่
รอบสามยังบ่สุกคันรอบสามบ่สุกผมเสียวไหมาตั้งไว้เดี๋ยวจูดเฟี้ยงแมงเลยไอ้สัตว์
ใหม่มันอยู่ข้าเจ้าทำสิ
โอเคไป
เราคือแสดงนักคนบุตรี
เออเงี้ยมาเลย
เอ้ยไปนะพูดอะไรนี่
ขอเป็นสีจักเบิดก่อนครับจังสิมากินรู้สึกว่าสิบ่สุกง่ายดอกไก่นี่
โอเคครับทางคุณขั้น
สีได้จักกัน เบิดก็จังสิขึ้นมาใหม่ดอกก็ดีละไก่สุก
ขวดนึงขวดนึงขวดนึง
อะไร
ขวดนึง
เว้าเลี้ยงเหล่ามันบ่ยากปานไหนเด้เรา
ไปยังล่ะไปยัง
อันว่าเรากินได้สุกมือ
แทนม
อย่างนี้คือบ่ได้กินง่ายๆ
แทนม
ค่อยเมียก่อนสิไปเอาเหล้า มาให้
แทนม
กินปานใดภาษาเหล้า เมาไปเลย
พามไปโอเค
คือบ่คล้องกันเถอะ
เงี้ยว
กิน สดๆฟังคือนี่บ่มี
อย่าหาอย่าจักเดียว
อย่าหาบ่หาว่า ไปครับไอไปเปลี่ยนสุดจากบืดก่อนมันสุดเรียบร้อยเกินไป สวัสดีครับ
ไปหยังเนี่ยครับไปหยังเนี่ยไม่หยังเนี่ย ไปหยังเฮ็ดหยังเนี่ย
เอาไอ้ดอกเฟี้ยงนี่
มาแบบแพ้ครับผม
โอ้ยขอลาได้ครับเด้อขอลา
แม่เลย
โอ้ยไปบ่ เรื่องเว้ย
โอ้ยกับพวกเบิ่งนี่เกินไปหัวหน้า แก้ว
เฮ้ยโดดเดี๋ยว
ไปเลยไปเลยเฮ้ยพวกข้า
เดี๋ยว มึงพ่อเดี๋ยวพ่อดิ
ไปเลยไปเลย เมืองบ่ครับ
ไปเอาห้าขวด
โอ้ย
โดด โอ้
โอ้ยจาน
เฮ้ยได้การครับเฮ้ย
เกินไป
เอาไปเลย
อาบ อาบอาบแล้วด้วยดิอาบน้ำมาด้วย
โอ้ลังเสียกวะ
ไปเก็บแอวหมดเอา
เจ็บเอวพวด
เว้ย
ต้องได้จีไรครับผม
นะครับ
มอง
นะครับ
รอบที่10
รอบสี่ครับรอบสี่
อย่าฝึกเจ้าเบื้องหน้าคอยดู
สุกว่าสุก
บ่สูครับผมโอ้ย
สีสุกก็ดีนะสุกว่าสุกบอล
บ่น่าสุก
รอบที่สี่ครับ
เดี๋ยวจะถ่าย ถ่าย
สองรอบสองรอบทุกอย่างสองรอบทุกอย่าง
รถอยู่ขั้นนี้รอบที่สี่แล้วครับ
รอบ ที่สาม
รถอยู่ขั้นนี้พ่อเลย
งานบัว
ผมว่าบ่ค่อยสุกหลายนะครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมก่อนเยี่ยมก่อนสุกนี่
เออว่า เพื่ออย่างเดียวมึงนี่
เริ่มดูก่อน
เพื่อ
โอ้ฮอนโอ้ฮอนฮอนฮอน
ยังไงเกินไป
หมอยข่อยไปแล้วนะหมอยไปมาแล้ว จังหวะ จังหวะจังหวะได้นี่
อันนี้รอบสุดท้ายนะครับ รอบสุดท้ายพี่น้อง รอบสุดท้ายนะครับ
ตรงนี้คีบเห็ดอยู่ส่ง จังเลยล่ะ
รอบสุดท้ายสุก
เอาลงไป
สุกสุกบ่สุกก็ต้องสุกครับ
ซุกว่าซุกก็ต้องซุกหิวเขาเลย
ตอนจะไปเบิด
อย่าหาไอ้กินเบียร์หรอก
เบิดสองอันนี้แล้วดิ
ไม่เคยหรอก
สองอันแล้วดิ
เก็บเห็ดที่นี่เลย
สองรถอยู่แล้วอ่ะ
สองรถอยู่แล้วดิ
เดี๋ยวนี้
ยักรอบครับ
อันรถ
ครับ
ร่วม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไม่หยุด
เฮ้ย
ยังบ่สุกยังบ่สุก
สวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้อง
โอ้โห ครับนี่แหละครับคือว่า
พี่น้อง
ไก่ตัวละ150เลยตัวนี้
ยังบ่สุกยังบ่สุก
โอ้ยจ่ายแล้วหัน
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
โอ้ยไก่ตัวละ200เนาะ แล้วไก่ตัวละ100เนาะ
พอดีพองามครับ
ครับผมสำหรับเวลาหาชั่วโมงเต็มๆของเฮาเวลาหาชั่วโมงเต็มๆ
ซุกไอ้ซุก ไม่พร้อม ครับผม
บ่ว่าจะเป็นหมักเป็น แก้วเป็นหยังผสมกันเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้ครับหาชั่วโมงเต็มๆได้แค่นี้ครับ
เป็นตำบ่
ได้แค่นี้
ได้แค่นี้ครับ
ตัวละ100 ตัวละ100เขาซื้อมาตัวละ200
เป็นตำพร้อมบ่
ตัวละ100 200 และตัว
เออ ซื้อมาตัวละ200
โอเคครับ
และตัวละ 40 บาท
เป็นตำพร้อมบ่
นี่ครับทีมงานเขาครับทีมงานครับทีมงาน
เยอะครับ
สวัสดีทีมงานทุกคนนะครับทีมงาน
ไอ้จบคลิปแล้ว จบคลิป
จบคลิปก่อนกินครับอ้าว3 2 action
คำบักโอ้
อย่าลืมฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับผม
สวัสดีครับ ครับจะมี EP 2 อีกบ่โดน
โอเคครับ ครับ
บ่ว่าจะเป็นรอบนี้เป็นไก่อบฟางรอบหน้าเป็นยังดีครับ
ซอยจุซอยจุ
แมวอบโอ่ง
ไก่อบนี่
แมวโอบง ขอเวลาไปคิดจักหน่อยก่อนครับ เอาสำหรับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามครับผมขอบคุณครับ
ครับ ฝากกดไลค์ Subscribe น้ำเลยด้วยครับผมคลิปใหม่เฮา
เอาตีนกระทืบได้ป่ะครับไรนี่ อันนี้ก็ฝืนครับ
โอเคครับขอบคุณครับ